มีเพื่อนท่านหนึ่งสงสัยว่าเราควรที่จะใช้ใบตัดหรือว่าใบเจียขนาด 4 นิ้วของยี่ห้อไหนดีกว่ากันครับที่จะใช้งานได้ดีมีประสิทธิภาพมีความปลอดภัยคุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุดในคลิปวิดีโอนี้มีคำตอบครับ กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเล็กครับมีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับได้คอมเมนต์เข้ามาถามผมว่าเราควรที่จะใช้ใบตัดหรือว่าใบเจียขนาด 4 นิ้วของยี่ห้อไหนดีกว่ากันครับที่สามารถใช้งานได้ดีที่สุดนะครับมีคุณภาพแล้วก็มีความปลอดภัยคุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุดครับเพราะว่าในท้องตลาดของเราตอนนี้นะครับมีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายสีแล้วก็หลากหลายขนาดให้เราเลือกใช้เยอะแยะมากมายเลยครับผมเลยอยากจะแนะนำเป็นยี่ห้อที่ผมใช้งานอยู่แล้วกันนะครับหลังจากที่ผมได้ทดลองใช้งานมาหลากหลายยี่ห้อครับยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่ใช้งานได้ดีที่สุดทนที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดแล้วครับถ้าเป็นใบตัดเหล็กขนาด 4 นิ้วผมอยากจะแนะนำเป็นยี่ห้อของอาลีบาบาครับซึ่งตัวนี้จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 105 มิลลิเมตรครับมีความหนาอยู่ที่ 1.2 มิลลิเมตรนะครับและรูตรงกลางเนี่ยเป็นรูขนาด 16 มิลลิเมตรครับเพื่อนๆสามารถใช้กับหินเจียขนาด 4 นิ้วได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยครับและวัสดุที่เขานำมาผลิตก็จะเป็นอลูมิเนียมออกไซด์สีน้ำตาลครับเพื่อนๆสามารถใช้ตัดเหล็กตัดเหล็กหล่อหรือว่าจะเป็นสแตนเลสก็ได้ครับเราสามารถตัดได้โดยที่ไม่มีรอยไหม้เลยนะครับและในส่วนเรื่องความปลอดภัยอันนี้เขาได้เสริมเส้นใยไฟเบอร์ไว้ด้วยกันทั้งหมดถึง 2 ชั้นครับรับรองได้เลยว่าใบเนี่ยไม่แตกง่ายๆครับตั้งแต่ผมใช้งานมาใบยังไม่เคยแตกเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับแล้วก็มีการเสริมแหวนรองกันลื่นตรงนี้มาให้ด้วยนะครับและส่วนตัวที่ผมชอบเป็นพิเศษนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นใบใหม่ๆที่เรายังไม่เคยใช้งานแบบนี้ครับเราเอามาใช้งานครั้งแรกใบก็จะไม่มีอาการแกว่งเลยแม้แต่นิดเดียวครับอันนี้ถือว่าเขาทำออกมาได้ดีนะครับแต่สำหรับในเรื่องการตัดนะครับก็ถือว่าตัดได้ง่ายตัดได้เร็วแล้วก็รอยตัดที่ได้เนี่ยก็เรียบเนียนดีครับถ้าเกิดว่าเรานำมาเทียบกับใบตัดตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าเส้นใยไฟเบอร์ที่เขาให้มาเนี่ยน้อยมากๆครับผมเองก็เคยใช้งานใบตัดประเภทนี้มาก่อนนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ใบแตกใส่อยู่ประมาณ 2-3 ครั้งครับผมก็จะกลัวๆใบตัดประเภทนี้อยู่เหมือนกันนะครับทุกวันนี้เวลาที่ผมเลือกซื้อหรือว่าเลือกใช้ใบตัดผมก็จะเลือกที่ความปลอดภัยเป็นหลักครับเรื่องของการตัดงานที่ดีตัดงานที่เร็วหรือว่าอายุการใช้งานที่มากขึ้นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ไปครับผมก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับเลือกซื้อใบตัดที่มีความปลอดภัยมาเป็นอันดับแรกครับส่วนเรื่องอื่นๆนะครับเราค่อยคิดต่อจากนั้นก็ได้ครับและเรามาดูใบเจียเหล็กขนาด 4 นิ้วที่ผมใช้งานกันบ้างครับสำหรับตัวนี้นะครับที่ผมใช้งานก็จะเป็นของทางแบรนด์ KOVET ครับและวัสดุที่เขานำมาผลิตนะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมออกไซด์สีน้ำตาลเหมือนกันครับก็จะมีความคมนะครับสามารถเจียงานได้ง่ายแล้วก็เจียได้เร็วขึ้นครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาเปรียบเทียบกับใบเจียตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ชัดเลยครับว่าทางแบรนด์ KOVET เนี่ยเขาได้เสริมความแข็งแรงด้วยเส้นใยไฟเบอร์มาให้เราด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นใบเจียตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยไม่มีเส้นใยไฟเบอร์ครับทางแบรนด์ KOVET นะครับก็เลยจะมีความแข็งแรงมากกว่าแล้วก็ปลอดภัยมากกว่านั่นเองครับ และไหนๆวันนี้ผมก็ต้องรีวิวใบตัดแล้วก็ใบเจียขนาด 4 นิ้วอยู่แล้วครับผมเลยอยากจะถือโอกาสนี้ทำการรีวิวเครื่องมือชิ้นใหม่ของผมด้วยนะครับก็คือเครื่องเจียขนาด 4 นิ้วของทางแบรนด์ KOVET นั่นเองครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมอยากได้มานานแล้วนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องเจียที่แตกต่างจากตัวอื่นครับผมก็เลยจะถือโอกาสนี้ทำการรีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยครับสำหรับวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะได้รับภายในกล่องนะครับชิ้นแรกเลยก็จะเป็นใบรับประกันสินค้าครับแล้วก็คู่มือสำหรับในการใช้งานเครื่องครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นมือจับนะครับประแจสำหรับในการล็อกใบครับแล้วก็จะมีประแจ L มาให้เราอีก1ตัวนะครับและชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นพระเอกของเราครับก็คือเครื่องเจียขนาด4นิ้วของทางแบรนด์ KOVET นั่นเองครับสำหรับตัวนี้นะครับจะมีรูปทรงที่แตกต่างจากเครื่องเจียขนาด4นิ้วตามท้องตลาดทั่วไปครับอันนี้ก็เลยจะเป็นจุดเด่นที่สำคัญนะครับที่ทำให้ผมอยากได้เจ้าเครื่องนี้มาใช้งานครับส่วนมอเตอร์ที่เขานำมาใช้นะครับจะเป็นมอเตอร์ขดลวดทองแดงแท้ 100% ครับขนาดมอเตอร์อยู่ที่ 850 วัตต์ครับและยังมีความเร็วรอบสูงสุดอยู่ที่ 1,500 รอบต่อนาทีด้วยกันครับสามารถใช้ไฟบ้านปกตินะครับ220 โวลต์ความถี่อยู่ที่ 50-60 เฮิรตซ์ครับส่วนวัสดุที่นำมาผลิตแล้วก็เรื่องของดีไซน์เท่าที่ผมได้สัมผัสนะครับวัสดุก็ดูแข็งแรงทนทานดีครับและในเรื่องของงานดีไซน์นะครับอันนี้ผมชอบเป็นพิเศษอยู่แล้วครับก็คือมือจับตรงนี้นั่นเองครับและถ้าเป็นหินเจียทั่วไปนะครับเราต้องจับที่ตัวของหินเจียแบบนี้ครับเราก็จะจับไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่นะครับเวลาที่ใช้งานไปนานๆเนี่ยมือก็จะล้าแล้วก็ชาครับแต่พอมาเป็นมือจับเล็กๆแบบนี้นะครับเราก็สามารถจับได้เต็มไม้เต็มมือถนัดมือดีครับเวลาใช้งานนานๆเนี่ยมือก็จะไม่ล้าแล้วก็ไม่ชานะครับสวิตช์ในการทำงานก็จะอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็จะมีปุ่มสำหรับในการล็อกสวิตช์มาให้ครับวิธีในการใช้งานก็ถือว่าไม่ยากครับและฟังก์ชันในการใช้งานอื่นๆนะครับก็ยังไม่แตกต่างกับหินเจียทั่วไปครับมีปุ่มสำหรับในการล็อกเปลี่ยนใบตรงนี้นะครับแล้วก็มีใบเจียขนาด4นิ้วแถมมาให้อีก1ใบครับและเรื่องของการเก็บงานจากการผลิตเท่าที่ผมดูนะครับก็ถือว่าเก็บงานออกมาได้เรียบร้อยครับยังไม่เจอตำหนิใดๆนะครับส่วนสีสันเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้สวยงามเลยทีเดียวครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้งานนานๆนะครับใส่มือจับเข้าไปด้วยเนี่ยรับรองได้เลยครับว่าใช้งานกันยาวๆเลยครับมือไม่ล้ามือไม่ชาแน่นอนครับน้ำหนักตัวเนี่ยก็ถือว่าไม่มากนะครับไม่แตกต่างจากหินเจียทั่วไปครับและเดี๋ยวผมจะไปสาธิตประสิทธิภาพของใบทั้ง2ชนิดนี้ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันครับก็จะมีใบตัดของทางอาลีบาบานะครับแล้วก็ใบเจียของทาง KOVET ครับโดยที่ผมจะใช้เป็นเครื่องเจียขนาด4นิ้วของทาง KOVET ตัวนี้ทำการสาธิตให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันครับ และในการทดสอบครั้งแรกนะครับเราก็จะมาทดสอบใบตัดเหล็กกันก่อนเลยครับผมก็จะใช้เป็นใบตัดเหล็กของทางอาลีบาบาครับเปรียบเทียบกับใบตัดเหล็กที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปครับและก่อนที่เราจะไปทำการทดสอบนะครับเราต้องมาวัดเส้นผ่าศูนย์กลางของใบกันก่อนครับใบที่มีขายตามท้องตลาดนะครับที่ผมวัดเส้นผ่าศูนย์กลางได้อยู่ที่105มิลลิเมตรครับส่วนใบของทางอาลีบาบานะครับสเปคจริงๆเนี่ยอยู่ที่105มิลลิเมตรครับและที่ผมวัดได้ก็อยู่ที่105มิลลิเมตรครับเท่ากับว่าทั้ง2ใบนี้นะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางที่เท่ากันครับแล้วก็มีความหนาอยู่ที่ 1.2 มิลลิเมตรเท่ากันนะครับและในการทดสอบนะครับผมก็จะนำไปตัดเหล็กขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่12มิลลิเมตรด้วยกันทั้งหมด9ครั้งครับแล้วค่อยกลับมาวัดเส้นผ่าศูนย์กลางดูกันอีกทีนึงนะครับว่าตัวไหนเนี่ยมีการสึกหรอมากกว่ากันครับ ในการสาธิตนะครับใบตัดของอาลีบาบาเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายครับส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นใบตัดตามท้องตลาดทั่วไปครับ และในการทดสอบตัดเหล็กที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 12 มิลลิเมตรด้วยกันทั้งหมด 9 ครั้งนะครับ ใบของทางอาลีบาบาเนี่ยสามารถตัดได้ทั้งหมด 9 ครั้งครับ โดยใช้ระยะเวลาอยู่ที่ 2 นาที 6 วินาทีครับ ส่วนใบที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับสามารถตัดได้แค่เพียง 8 ครั้งเท่านั้นครับ เพราะว่าในครั้งที่ 9 เนี่ยไม่สามารถตัดให้ขาดได้ครับ เนื่องจากใบหมดสภาพไม่สามารถใช้งานต่อได้ครับ จริงๆแล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องวัดเส้นผ่าศูนย์กลางให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันก็ได้นะครับ เพราะมองด้วยตาเปล่าเนี่ยก็เห็นได้ชัดครับ แต่ว่าผมอยากจะให้เพื่อนๆเห็นการสึกหรอของใบอาลีบาบาด้วยครับ เลยจะเริ่มจากการวัดเส้นผ่าศูนย์กลางของใบอาลีบาบาก่อนเลยนะครับ ครั้งแรกที่ผมวัดได้เนี่ยอยู่ที่ 105มิลลิเมตรครับ หลังจากที่ตัดไป 9 ครั้งนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางเหลืออยู่ที่ 103มิลลิเมตรครับ เท่ากับว่าเราลดไปเพียงแค่ 2มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ และใบที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปครับ ครั้งแรกที่เราวัดได้เนี่ยอยู่ที่ 105มิลลิเมตรครับ หลังจากที่เราตัดไปทั้งหมด 8 ครั้งนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางเหลือเพียงแค่ 67มิลลิเมตรเท่านั้นครับ เท่ากับว่าหายไปทั้งหมด 38มิลลิเมตรครับ และใบเนี่ยก็หมดสภาพไม่สามารถใช้งานต่อได้แล้วด้วยนะครับสำหรับระยะเวลาในการตัดนะครับก็ตัดได้ช้ากว่าของอาลีบาบาด้วยครับ สรุปนะครับว่าใบตัดของทางอาลีบาบามีอายุการใช้งานที่มากกว่า มีความปลอดภัยที่มากกว่า และยังสามารถตัดงานได้เร็วกว่าด้วยครับ อายุการใช้งานนะครับสามารถใช้งานได้มากกว่าถึง 10 เท่าตัวครับ ความปลอดภัยนะครับก็จะมีความปลอดภัยมากกว่า 2-3 เท่าตัวครับ และส่วนในเรื่องของความเร็วนะครับสามารถตัดงานได้เร็วกว่าเป็นเท่าตัวครับ และนี่ก็คือเหตุผลทั้งหมดครับที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆใช้เป็นใบตัดของทางอาลีบาบาครับ และต่อไปนะครับก็จะเป็นการทดสอบของใบเจียกันบ้างครับ ผมก็จะใช้ใบเจียของทาง KOVET นะครับเปรียบเทียบกับใบเจียตามท้องตลาดทั่วไปครับ ก็จะเลือกเนื้อที่มีความหยาบพอๆกันนะครับ เราก็จะเริ่มจากการวัดสเปคของทาง KOVET กันก่อนเลยครับ ความหนาของใบสเปคจะอยู่ที่ 6มิลลิเมตรครับ และที่ผมวัดได้เนี่ยก็อยู่ที่ 6มิลลิเมตรครับ ต่อไปก็จะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ สเปคอยู่ที่ 100มิลลิเมตรครับ ที่ผมวัดได้ก็อยู่ที่ 100มิลลิเมตรครับ อันนี้ก็จะเป็นสเปคของทาง KOVET นะครับ และต่อไปก็จะเป็นการวัดสเปคของใบที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปครับ จะเริ่มจากความหนานะครับ ที่ผมวัดได้เนี่ยอยู่ที่ 6มิลลิเมตรครับ ส่วนเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับที่ผมวัดได้ตรงนี้อยู่ที่ 100มิลลิเมตรเหมือนกันครับ ทั้ง2ใบนี้ก็จะมีสเปคที่เท่ากันครับ ทั้งเรื่องของความหนาแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางครับ เราก็จะไปทำการสาธิตนะครับ โดยที่ผมจะใช้เป็นการเจียชิ้นงานที่ผมได้เตรียมเอาไว้ครับ ตัวนี้ผมได้ทำการตัดดัดงอเอาไว้นะครับแล้วก็เชื่อมเอาไว้ด้วยกันทั้งหมด 7 จุดครับเราก็จะทำการเจียให้เรียบเนียนทั้ง2ด้านนะครับโดยที่ด้านหนึ่งเนี่ยจะใช้เป็นใบของทาง KOVET ครับอีกด้านหนึ่งก็จะใช้เป็นใบที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปครับเราก็จะแข่งกันที่เวลาครับว่าใครจะทำการเจียชิ้นงานได้เร็วกว่ากันครับแล้วค่อยกลับมาวัดความสิ้นเปลืองของใบกันอีกทีหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมครับทางซ้ายจะเป็นใบของทาง KOVET ครับส่วนทางขวาเนี่ยก็จะเป็นใบที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปครับ ในการทดสอบนะครับใบเจียของทาง KOVET ก็สามารถทำเวลาได้ดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาวัดความสิ้นเปลืองกันบ้างนะครับจะเริ่มจากใบของทาง KOVET ก่อนครับเส้นผ่าศูนย์กลางของเดิมอยู่ที่100มิลลิเมตรนะครับและที่ผมวัดได้ก็อยู่ที่100มิลลิเมตรครับแล้วความหนาของใบนะครับของเดิมเราวัดได้อยู่ที่6มิลลิเมตรครับผมก็จะเลือกจุดที่บางที่สุดของใบแล้วก็ทำการวัดใหม่อีกครั้งหนึ่งครับและที่ผมวัดได้ตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 5.5 มิลลิเมตรครับเท่ากับว่าเรามีความสิ้นเปลืองไปอยู่ที่ประมาณ 0.5 มิลลิเมตรครับต่อไปก็จะเป็นใบที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของเดิมอยู่ที่100มิลลิเมตรครับวัดได้อยู่ที่100มิลลิเมตรเหมือนเดิมครับแล้วก็จะทำการวัดความหนาของใบนะครับผมก็จะหาจุดที่บางที่สุดเหมือนกันครับแล้วก็จะทำการวัดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับของเดิมเนี่ยวัดได้อยู่ที่6มิลลิเมตรครับและตอนนี้ผมวัดได้อยู่ที่ประมาณ5มิลลิเมตรครับเท่ากับว่าหายไปประมาณ1มิลลิเมตรนะครับสรุปนะครับว่าการทดสอบครั้งนี้เนี่ยใบเจียของทาง KOVET ชนะไปทั้งเรื่องของเวลาในการทำงานที่เร็วกว่าครับแล้วก็มีการสิ้นเปลืองของใบที่ลดน้อยกว่าด้วยครับและในเรื่องของความละเอียดที่เราได้ทำการเจียชิ้นงานไปนะครับด้านนี้เนี่ยผมได้ใช้ใบของทาง KOVET ทำการเจียครับก็จะได้ชิ้นงานมาประมาณนี้นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นใบเจียที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปครับและเท่าที่ผมมองด้วยตาเปล่านะครับด้านที่เราใช้ใบเจียของทาง KOVET เนี่ยจะมีความละเอียดมากกว่าเล็กน้อยครับมากกว่าด้านที่เราใช้ใบเจียตามท้องตลาดทั่วไปนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ผมแนะนำให้ใช้ใบเจียของทาง KOVET ครับ และในการเลือกซื้อใบตัดแล้วก็ใบเจียขนาด 4 นิ้วเอาไว้ใช้งานนะครับผมก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเลือกซื้อใบที่มีคุณภาพแล้วก็มีความปลอดภัยเป็นหลักครับอย่างเช่นใบตัดของทางอาลีบาบานะครับหรือว่าจะเป็นใบเจียของทาง KOVET ครับประสิทธิภาพเพื่อนๆก็ได้เห็นกันไปในคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมอยากให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขกับงาน DIY และสามารถทำงานได้อย่างปลอดภัยครับสวัสดีครับ